ค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่สัญญาไว้ว่าพี่ชี่ก็จะมีเป็นเรียกว่า อาหารเสริมที่ทานแล้วก็ทุกคนอยากทราบกันว่าทานอะไรบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยพูดไปแล้วในคลิปอันเก่าๆนะคะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะทานวิตซี ซึ่งวิตซีที่แนะนำก็จะเป็นของ Black Blackmore แล้วก็วิตซีของ จี เอ็น ซี ก็ได้นะคะ เป็นวิตซีพันกรัม ซึ่งการทานวิตซีก็ ให้ทานพร้อมอาหารเช้าหรือว่าหลังอาหารเช้าก็ได้นะคะ จะดีที่สุดเพราะว่าทานตอนท้องว่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะกัดกระเพาะ แต่จริงๆแล้วของแบล็กมอร์มันไม่กัดกระเพาะนะคะ ใครที่สนใจอยากจะ ซื้อมาทานดูแลสุขภาพก็ได้เลย เพราะว่าวิตซีนี่อย่างที่บอกก็คือมีประโยชน์ ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ ไม่ทานก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่จำไม่จำเป็นถึงขนาดที่ว่าจะต้องซื้อมาทานทุกคนอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าใครที่ กำลังมองหาอาหารเสริมอะไรพวกนี้ก็เอามาลองทานกันได้ มีประโยชน์ แล้วก็ นอกจากที่จะช่วยในเรื่องของความใสขึ้น ขาวขึ้น แต่ก็ต้องดูผลในระยะยาวนะคะ ไม่ใช่กินปุ๊บแล้วก็อีกหนึ่งอาทิตย์จะขาวขึ้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ก็คือมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของหวัดด้วยใช่ไหมทำให้เราไม่เป็นหวัดนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะวิซีมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย ใครที่สนใจก็ไปลองซื้อมาทานกันได้นะคะ ทานทุกวันวันละหนึ่งเม็ด เป็นวิซีขนาด หนึ่งพัน มิลลิกรัม สำหรับคนท้องก็ทานได้นะคะ จริงๆคุณหมอก็จะแนะนำว่าสำหรับคนท้องเนี่ยจะให้ทานแบ่งเป็นเช้า ห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็เย็น ห้าร้อย มิลลิกรัม ก็ซื้อเป็นแบบวิตามินซี ห้าร้อย มิลลิกรัมมานะคะ ซึ่ง ก็คือเท่าไอชื่ออันนี้คือชื่อมันนะคะ ห้าร้อย มิลลิกรัม ก็เท่ากับ หนึ่ง เม็ดอะไรแบบนี้ที่เขาออกแบบมา หรือว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัม ก็คือ หนึ่ง เม็ด มีวิตซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม นี่คือชื่อของมัน เดี๋ยวจะงงนะ เอาละ แล้วก็มีอีกหนึ่งอันที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆกันแทนแทน ตัวนี้เป็น Doctor Absolute Collagen ค่ะ Collagen แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นกันว่าพี่ชี่เอารูปมาลงนะคะ กล่องจะเป็นแบบนี้น่ารักมาก แพ็กเกจ นี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ ไซส์นี้รู้สึกว่าจะมาทั้งหมด เอ่อ ยี่สิบ ซองหรือ สิบ ซองสักอย่าง แต่นี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว เพราะว่าทานตั้งแต่ตอนวันที่ไปถ่ายโฆษณามานะคะ ก็ พอได้มาก็เริ่มมาศึกษาว่าจริงๆแล้ว Collagen เนี่ยมีประโยชน์อะไรกับร่างกายบ้าง โอ้เรียกว่า เยอะนะคะสำหรับใครที่ห่วงใยสุขภาพไม่ว่าจะอายุ เท่าไหร่ ก็สามารถที่จะทานได้เลย Collagen ตัวนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้ว Collagen เนี่ยมีค่อนข้างมากนะคะในประเทศของเราที่เอามาผลิตเอามานี่กัน แต่ว่าตัวเนี้ย confirm ว่าเป็น Collagen แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าอยากให้ทาน Collagen เนี่ยแนะนำว่าอยากให้เป็น Collagen แท้ ก็ดูด้วยว่าส่วนผสมที่เขาเขียนมาเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง แต่ว่า Doctor Absolute Collagen เนี่ยเป็น Collagen แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามี ทั้งหมด ยี่สิบ ซองเนาะ ตัวนี้เขาจะประกอบไปด้วย ประมาณห้ากรัมนะคะ Collagen บริสุทธิ์ห้ากรัมต่อหนึ่งซองนี่วิธีกินง่ายมากๆก็เอาผสมน้ำซึ่งตัวนี้เราชอบตรงที่ว่าแบบผสมน้ำแล้วมันไม่รู้สึกคือไม่มีสีแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยแม้แต่น้ำเปล่านะคือทานได้ง่ายมากพี่ชี่ลองเอา วันแรกๆก็คือกินกับน้ำส้มก่อนแล้วก็พอวันที่สองวันที่สามก็เลย ลองเอาใส่น้ำเปล่าดูแล้วพี่เขาบอกว่าให้เอาทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันแบบว่า ทำปฏิกิริยากันกับน้ำนั่นนี่สักพักหนึ่งก็จะไม่มีตะกอนไม่มีอะไรเลยหายไปเลยพอดื่มแล้วก็รู้สึกเหมือนเราดื่มน้ำเปล่านะคะก่อนนอนทานทุกวันวันละหนึ่งซองตัวนี้ค่ะมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณต่างๆนะคะลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ช่วยเรื่องทำให้มันขาวใสขึ้นนะคะในระยะยาวแล้วก็บำรุงทุกอย่างด้วยเพราะอย่างที่รู้กันก็คือ Collagen เนี่ยค่อนข้างที่ บางทีร่างกายของบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตออกมาเองได้ไม่พออะไรเงี้ยนะตัวนี้ก็คือเข้าไปช่วยเสริมนะคะทำให้ ทุกส่วนในร่างกายที่ตัว Collagen ทำงานเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเนาะซึ่งอันนี้ก็มาแนะนำกันกับสิ่งดีๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะฝากไว้ด้วยละกันกับ Doctor Absolute Collagen ใครที่สนใจก็เดี๋ยวให้เขามาแท็กนะคะเบอร์โทรของแต่ละคนซึ่งเขาบอกมีพนักงานขายทั่วประเทศเลยนะคะใครสนใจก็สอบถามได้เลยรายละเอียดต่างๆนะมีหลายไซส์ด้วยนะคะ มีทั้งตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นไซส์เล็กสุดยี่สิบซองแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่มีแบบใหญ่มากนี่ก็มี หรือว่าใครที่สนใจจะ ลองเอาไปทานด้วยแล้วก็เอาไปขายด้วยพี่เขาก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง confirm ว่า Collagen ค่อนข้างที่จะมีคนแพ้น้อยมากนะคะตัว Collagen แทบจะไม่มีเลยมีอัตราการเสี่ยงที่จะแพ้ต่ำมากแล้วก็ถามว่า Collagen มีข้อเสียอะไรบ้างตอบได้เลยนะคะคำเดียวว่าไม่มี Collagen ไม่มีข้อเสียอะไรเลยถ้าเป็น Collagen แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฝากกันไว้ด้วยกับซีรีส์แบบนี้วันนี้เอามาแบ่งปันกันนะจ๊ะอย่าลืมว่า จะเลือกทานอะไรเนี่ยนะคะก็ต้องดูว่าตัวเราเองมีสภาพผิวเป็นยังไงแล้วก็ต้องการที่จะบำรุงแล้วก็ดูแลทางด้านไหนบางทีไม่ใช่ว่าแบบ จะมาเลียนแบบ คนที่เราชอบหรือว่าอะไรนี่ทุกอย่างแบบเขาใช้แล้วต้องใช้ตามสีนั่นนี่อะไรนี้มันมันต้องดูสภาพของตัวเองด้วยแต่ว่า Collagen เนี่ยคือได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ห่วงใยแล้วก็รักสุขภาพเอาละวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากเนื้อฝากตัวครีมของพี่ชี่นะคะซึ่งตอนนี้บริษัทเปิดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ครีมของเราบอกไว้ก่อนว่าชื่อแบรนด์ Dechy นะคะ de ที่มาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าของโดยจากอะไรแบบนี้ Dechy ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะให้กับทุกคนซึ่งตอนแรกเนี่ย เรากะว่าจะเปิดตัวประมาณสิ้นเดือนแต่ทีนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากนะคะก็แต่ละคนมาบอกว่าขอจองได้ไหมอยากบอกว่าอยากใช้อย่างนั้นอย่างนี้อยาก คือมั่นใจว่าพี่ชี่ต้องเลือกสิ่งดีๆแน่นอน ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าพี่ชี่ก็อยากจะใช้เอง คือเราเลือกครีมจาก ส่วนผสมเนี่ยจากสิ่งที่เราต้องการให้มันมี อยากให้มันเป็นแบบไหน อยากให้หน้าเรายังไง คือเราใส่ในตัวนี้หมดนะคะ ใส่ในครีมของพี่ชี่ ซึ่งจะดูแลตั้งแต่มีเป็นตัว whitening แล้วก็มีในเรื่องของตัวที่บำรุง ไม่ว่าจะเป็นการลดสิวเสี้ยน แล้วก็รวมไปถึงการกระชับรูขุมขน ทำให้หน้าแบบว่าดูเด้งอะไรอย่างนี้ มีหมดแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึง อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีหลายคนที่ให้การตอบรับดีมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเพิ่มจำนวนการผลิตนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ล่าช้าออกไปอีกนิดนึง แต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ น่าจะประมาณช่วงต้นเดือนนะคะ ซึ่งไงพี่ชี่จะคอยอัปเดตเรื่อยๆละกัน เอาแล้ววันนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะมีประชุมบริษัทด้วยนะคะ ของบริษัทครีมนี้ อย่างที่บอกว่าตั้งใจมาก มาผ่านมาประมาณสองอาทิตย์กว่านี่คือแบบ แทบไม่ได้กินไม่ได้นอนนะคะ มัวคิดนั่นคิดนี่ทุกอย่างเลย เพื่อที่จะให้ครีมตัวนี้ออกมาดีที่สุด ไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยละกันนะคะ วันนี้ไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย